นะครับ น่าจะเห็นนะครับว่าเป็นการล็อก <coughs> ลายวาด นะครับในส่วนของ iStyle 7.6 นะครับ วิธีการปลดล็อกนะครับโดยไม่ให้ข้อมูลหายนะครับให้ทำการ ถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับถอดแบตเตอรี่ออกก่อนแล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการเปิดโปรแกรม BST นะครับ BST ในส่วนของ MTK นะครับ ในกรณีปลดล็อกนะครับ ติด password ติด Gmail มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกไปในหมวด MTK แล้วก็ให้มาติ๊กคำว่า Read Info นะครับหลังจากนั้นนะครับ Read Info นะครับแล้วก็เสียบสาย USB ไว้เรียบร้อยนะครับเครื่องปิดให้สนิทนะครับกด Start นะครับหลังจากนั้นให้ทำการเสียบสาย USB เข้าไปนะครับ เสียบสาย USB เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเสียบสาย USB เข้าไปปั๊บนะครับก็ในส่วนของโปรแกรมก็จะ read ออกมาเป็น CPU นะครับ6582 นะครับ6582 นะครับ MT 6582_S00 นะครับ หลังจากนั้นให้ดึงสาย USB ออกนะครับ ดึงสาย USB ออกนะครับ ให้มาเลือก Screen Lock นะครับแล้วก็คลิกในส่วนของEnable นะครับ USB นะครับพวก Bugging อะไรประมาณนี้นะครับ กด Start นะครับแล้วทำการเสียบสาย USB เข้าไปใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับโดยเครื่องต้องปิดให้สนิทนะครับ นะครับในส่วนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับตัว BST สามารถที่จะ backup ในส่วนของค่าทั้งหมดนะครับเมื่อมันขึ้นในหมวดของนะครับ ADB OK ตรงนี้นะครับ ให้ดึงสายออกนะครับแล้วถอดแบตเตอรี่ออกนะครับให้เร็วนะครับ หลังจากนั้นเปิดเครื่องให้ติดนะครับ เปิดเครื่องให้ติดนะครับพอเครื่องติดขึ้นมานะครับให้รีบเสียบสายเข้าไปนะครับ นะครับพอเครื่องติดให้รีบเสียบสายเข้าไปนะครับ มันก็สั่งถามหาพวก driver นะครับ ในส่วนของ ADB นะครับก็หาให้มันนะครับ นะครับ Screen Unlock นะครับ ก็คือมันสามารถที่จะปลดล็อกให้เราได้แล้วนะครับ เครื่องก็ จะติดขึ้นมาเองนะครับ เครื่องก็จะติดขึ้นมาเอง reboot หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะติดขึ้นมาเอง นะครับ แล้วก็มันถามหา driver ก็ next ให้มันไปนะครับ สื่อการสอนพวกนี้นะครับ ก็จะโยงไปหนึ่งในส่วนของ CPU นะครับ หลายๆตัวที่เป็น MTK นะครับ ตัวนี้ล็อกอะไรก็หลุดโดยที่ข้อมูลลูกค้าไม่หายนะครับ แล้วก็ในส่วนของIMEI นะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ ส่วน CPU อื่นนะครับ ก็เจอกันในงานอบรมนะครับ